เราพักกันอยู่ที่ยายเที่ยงคีรีรีสอร์ทนะครับ ชมบรรยากาศรีสอร์ทสไตล์ญี่ปุ่น ที่เขายายเที่ยง พระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นนะครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้วก็ดูบรรยากาศนะฮะ สุดยอดนะครับ ที่บ้านใครไม่มีบรรยากาศแบบนี้ก็ต้องมาสัมผัสสักครั้งหนึ่ง อันนี้จะเป็นบ้านสไตล์ญี่ปุ่นนะฮะ ยายเที่ยงคีรีรีสอร์ท บ้านพักสไตล์ญี่ปุ่น แล้วก็มีวิวชมดวงอาทิตย์ขึ้นในยามเช้า สวยงามแบบนี้